บรรยากาศไลฟ์สดพี่น้องมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้นะครับ
สวัสดีครับผม
กับน้องตาลครับผม
ครับผม
มาหอดเราลงคลิปไปคลิปหนึงแล้วนะครับ <laughs> มารอเด้ลงเลยได้คลิปหนึ่ง
ผมแม่งบ่ได้ลงไงครับขายแต่ของ
เออ นี่ครับผมอันนี้ที่แรกบอดว่าวันเสาร์ได้พี่พี่น้อง
แม่น
มึงก็ลูกแป้งน้อยหนึงมาให้แต่งตัวดีบ่พี่น้องกับเพื่อนให้อ่า ตอนนี้ให้ผมกันนานาไลฟ์สด อ่า แบบขายตั๋วแมันบ่นะนะเอา
บอส
อธิบายพี่น้องฟังหน่อย
บอสเพิ่นก็จะมาไล่คือกันค่ะ แต่ว่าไล่หาสิ
ไอ้เฮาอะไรท่าโอ้ยแย้งหุ่นเจ้าของ
เอาเลยค่ะโอ้ เหี่ยวว่าจันบอกให้เติมมือก่อน
ให้เขาลองถ่าสองคนไม่มีแดนเซอร์เนาะ
แม่นค่ะ
ปกติบอสคุยกับผมน่ะจะไล่วันเสาร์แล้วก็ยี่สิบเก้าและสิบสองเป็นกลุ่มปิดนะครับผมจะเป็นขายตั๋วกลุ่มปิดนะพี่น้องเป็นนาลิตะไลฟ์ครั้งที่สิบเอ็ดนะถ้าถ้าบ่ผิดมันบ่
แม่นจ้ะ
แม่นครับผม
ตาม เพราะว่าเขาตั้งกลุ่มตั้งเพจขึ้นมาเนี่ย
ตั้งตั้งแล้วครับ ตั้งกลุ่มแล้วนะครับผู้ใดสนใจก็สั่ง
ตั้งแล้วตั้งกลุ่มแล้ว
แบบเก่าแมันบ่
อ่าแม่นครับแบบเก่าเลยครับเขาทักเข้าไปในเพจ
ราคา
เหมือนเดิมครับผม
หนึ่งร้อยบาทสองวันบ่
บอครับ
ฮะ
มัน
อันนี้มันหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทมือเดียว
ยี่สิบเก้าครับ มือเดียวครับ
มือเดียวครับมือเดียว
เก่าก็สิบสองเด้
ไม่สิบสองต่างหากสิบสองเป็น
สิบสองอีกครั้งหนึ่งอ๋อสิบสองเป็นก็คือหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม แต่ว่าชมได้หนึ่งวันไม่บ่บ่คือสองหมื่นถ้าถ้าเข้าโควิดรอบสองเนาะ
แมน แมนเพราะว่ามันเป็นการกุศลด้วย
อ๋อทำบุญ
แม่นครับโอ้แม่น
รอบนี้
ด้วย
แม่นการกุศล
อ๋อ
ยี่สิบ
นั่นเพิ่น
เป็น
เก้าเป็นการกุศล
อะไรได้อันสิมีส่วนต่างให้เอา
ส่วนหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งจะแบ่งให้
แม่นครับส่วนหนึ่งสิเอาไป
อ๋อ มีส่วนแบ่งแบบว่าไปทำบุญ
กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ
เออก็ถือว่าพี่น้องก็ได้บุญน้ำกันเด้พี่น้องได้บุญน้ำกันนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมได้ชมไลฟ์สดอ่าแบบว่าต้องเสี่ยงโควิดนะครับผมแบบเบิ้งอยู่บ้านชาร์จแบตเต็มๆนอนเบิ้งอยู่บ้านนะครับผม
รับบัดเนี่ยบ่ได้เบิ่งบัดนี้
แบบ ไลฟ์สดกลุ่มปิด <laughs> กลุ่มปิดนี่จะเป็นเล่นสดด้วยนะครับ ที่บอสบอก
แม่นครับเล่นสด
ดนตรีสดเนาะ
แต่ว่า
ดนตรีสด
แต่ว่าเวทีนี้ไม่รู้ว่าอะไรยังไง
บ่เวเวทีบ่เอาตั้งพื้นทำไม
บ่มีเว เวทีมีแต่ตั้งพื้น
ตั้งพื้นพุ่นเลย
แม่นครับแม่นครับข้างบน
โอ้ที่เดิมหน้าบ้านบอสตรงนั้นนะพี่น้อง
อันนี้โดม
ที่เดิมนะครับ แต่ว่า
อ๋อเล่นอยู่ในโดม
โอ้เล่นในโดมตั้งโอ้คล้ายๆฮัสซ้อมเหมือนมั้ง
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
คล้ายๆฮัสซ้อมประมาณนั้นฟังนี่ก็จะเป็นออกนะครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านบ่ได้พี่น้องบ่ได้ติดโควิดได้ติดเมีย
แล้วคือ
<laughs> บ่ได้ติดโควิดติดเมียเนาะ
บ่สิกลับอยู่แล้วว่าถ้ากลับมันต้องได้กักตัวเด้
บุรีรัมย์เขาเปิดแล้วจ้าวันที่สิบเจ็ดนี้คือเปิด ไม่มีอะไรนะเขาเอิ้นยังวะ
บ่ได้กักตัวแล้วเนาะก็กลับไปแล้วกักตัวแล้ว14มื้อไปนำขาพี่นี่งอดบ้านเลย
แม่นสิบเจ็ดนี้เปิด บกักไอ้ดิบ้านตัวกับบ้านเขาก็ห่างกันยี่สิบโลนึงอยู่ไปกักหาที่แตกนี่
ไม่ถ้าถ้ากลับไปบ้านเราแล้ว แล้วเขาให้กักตัวแล้วก็ไปนอนบ้านผีไงเออเพราะ
เออแม่น
เออสิเป็นหยัง
ว่าบ้านผีเขาไม่กักไง
บ่ได้กัก
เออ
บ่ได้กักก็กลับได้บุรีรัมย์มันบ่เป็นหยังแล้ว มันก็เป็นเป็นอยู่แต่ว่าห่างจากบ้านเขาอยู่ แต่ว่าเราออกไปไหนเราก็ต้อง save ตัวเอง แค่นั้นเอง ใส่แมสล้างเจล
เรื่อง save มันก็ save อยู่ดอก
แล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่า เออบ่ต้องไปใส่ดีกว่า ถ้าว่าจะเป็นจริง
ว่า ว่าอย่างนี้สิกลับไปไถนาว่าอย่างนี้
ๆ ก็ไปวะเนาะ
แต่น่ารับใจเพราะแต่
ห้อง
บ่แล้วนา
เงินใส่
ห้องไล่สดอยู่ตรงพุ่นนะพี่น้องนะผมน้องตาล
ข่อยนี่แหล้วบ่ทันได้ว่าฮอดเขาอยู่
ของเดิมครับของเก่าครับผม
น้อง เอ่อน้องตาลน้องอ่าอาจารย์อบนะครับผมเป็นอาจารย์จัดการเรื่อง น้องตาลเป็น
ในสด ผมกล้องครับผม
เป็นตากล้องนะครับผม
ครับไอ้จานอบนี่
อบเป็นผู้ mix เสียงเป็น sound
สาว แม่นเสียวครับไม่เกี่ยง
มวนบ่มวนพี่น้องโทษเลยนะผู้เดียวมวนบ่มวน
หลายคนมาเสียงนี่เกี่ยวกับผมโมแมนนะครับ ผมกล้องอย่างเดียวครับ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเอออธิบายเลย
ผมนี่จับกล้องอย่างเดียวเลยครับเกี่ยวกับภาพอย่างเดียวครับ
แมน
เรื่องเสียงนี่ต้องเป็นคนมิกอย่างเดียวครับผม
แมนมือ mix กับตากล้องคนละอย่างนะพี่น้อง
แม่นครับ
ตากล้องนี่ก็จะ pan ไปมุมนั้นมุมนี้แค่นั้นเอง
แม่นครับ
มันนี่เสียงมวนมุมมันต้องขึ้นนะครับ อาจารย์อบผู้ดี มันเป็นแบบใด
ฮะ
เสียงนี่ผมมั่นใจเลยแม่นบ่
ว่าเสียงไม้นี่วอนวอนเลย
เสียงหอนน่ะ
ว้า
หอน
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
เออ โอ้
สิเว้าสู่ฟังบ่อยากเว้าหยังหลายดอกพี่หนิง
เป็นหยัง
เมื่อวานนี้ไปเข้าห้องน้ำส่งข้อความมา
เคยเป็นลิ้นสีดวงพี่นี่
แม่ว่า
ฮะ
เคยเป็นลิ้นสีดวง
ซั่นเด้เออเลือดออกดากว่าซั่นเด้เป็นฤาษีดว
เอ อมันเป็นเม้นติ
งเนาะ
เป็นดัก
โอ้ยมันมันแก้ไขได้ดีก็เป็นแนวอื่นมันแก้ไขได้ลิซี่ดวงนั่น
กระเทยเป็นผู้
มันมียาอยู่เด้
กระเทยเป็นผู้สร้างโลก
มันมียาอยู่ลิซี่ดวงไปขี้เลียดอหย่างมากมาย
บ่แม่นละแล้วแบบว่าเป็นแบบ มันถ่ายแบบนางถ่ายยากกันนะ
เพราะมันมันมันเซามาได้สองสามปีแล้วมันเคยเป็นอยู่
ได้กินยาบ่
บ่บ่ได้กินเซาไปซื่อๆ
หายามากินเสื้อนี่
บัดบัดนี้ข่อย
ถ้าบ่กินยาหาบ่หายขาดนะครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ข่อยกินขัวเอียนบัดนี้
ติ
ก็มันน่ะ
นี่ลิซี่ดวงผู้ใดมียาดีเนี่ยฝากมาให้อาจารย์อบนะพี่น้องอหย่างก็รู้อย่างว่าเป็นลิซี่ดวงตะหน่อยเถอะพี่น้อง
แม่น
เป็นบ้า
อีหลีจริงๆเลิศ
เออไปเริ่มกระเทยหลายตอนสมัยอยุโรเฮนี่แหละ
จังซั่นแหละ
เออ
บ่ก็บ่ได้ไป
กระเทยสวนดากให้
ไปถึงเขาตกด่างมาเด้อ
ตอนนี้ร้องไหมร้องอย่างเตรียมพร้อม standby แล้วบ่
เรียบร้อย
อืมนะครับ
ถ่าแต่ไม้หอนเท่านั้นน่ะ
เป็นกลุ่มเปิดยุคพี่น้องมันนี่เป็นกลุ่มเปิดอ่าร้องเพลงมวนๆกันธรรมดาซื่อแปลว่าเราจะชี้แจงเรื่องขายตั๋วครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งนี้เราทำขึ้นมามาเพื่ออะไรนะครับผม
ขายตั๋วซื่อ
โอ้ย
บอกเฮบจืงโอ้มีอีนวล
อยากได้อันอยากได้เข็มขัดดีเนาะ
ๆตัวใหญ่พู
อืม
อยากได้เข็มขัด
เอาคือว่ามาใส่
กางเกงมันหลวมบ่มี
อืมโอ้ยโควิดเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง สุดจ้อยบ่เหรอ
โอ้ยสารมันหนักขึ้นเลย
จ้อยบ่แล้วเอออยู่บ้านไปอยู่บ้านคิดฮอดบ้านพักเด้
ไปอยู่อยู่นี่ก็คิดฮอดบ้าน
จริงๆแม่นอยู่นี่มาอยู่นี่คันโดนไล่ก็คิดฮอดบ้านคือกันคิดฮอดไก่ฮอดกาฮอดแบบเออธุรกิจที่เฮาเฮ็ดอยู่นะพี่น้องมันก็อยากดูแลเนาะ
ธุรกิจการไถนาข้อยบ่ทันได้เริ่มจักหน่อยเพราะเขาอยู่ข้างๆนะเขาหว่านอ้อมข้างอ้อมเดียวเขาหว่านเบิดแล้ว
แม่นอยู่ว่าเขาวานเขาเริ่มวานแล้วอยู่บ้านน่ะเขาวานเขาแล้วหลังเจ้าก็ขึ้นมันพี่แล้วเด้
เหลือข้อย เหลือข้อย แม่น
ขึ้นแล้ว คือคือฝนตกมาตัวนี้ก็พอดีขังพอดีขังเขานะแต่คันหนักก็นี่ก็สิเน่า
แม่น เนาะ
เพราะว่ามันต้องเป็นคืบไปนะเป็นคืบไปก่อนค่อยบ่เน่า
ถ้ากลับไปช้ากว่านี้จักสิบสี่สิบห้ามื้อนี่สงสัยสิได้ตบกล้าวะ
ให้ต้นมันแข็งแรงอ่ะ
เพราะ
ฝนฝนฝนบ้านเฮาดีอยู่เดิมื้อนี้ก็ตกเด้
เพราะเพราะว่ามันมัน
ฝนบ้านเฮาตกแทบซุมื้อนะ
ข่อยมีรถไถหน่อยนะมันก็เลยบ่ยากหยัง
อืม สบายแล้วเราหึเสียงผู้ใดอ๋อคลิปอันนั้นคลิปไอ้น้องไอ้ผู้ใหญ่บ้านไทย
อืม
พอออกมาแล้วตัว
โอ้ตีเหรอ
น้องน้องน้องบิวตี้พี่น้องเออฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจ
แม่น
เพราะว่าอ่าบอสได้โพสต์รูปไปแล้วค่ะถ้าผู้ใดอยากซอยก็คือโอนเข้าบัญชีของน้องเลยนะครับผมเพราะว่าน้องก็คือเป็นเสาหลักเลยเด้
แม่น แม่น
แล้วจะทีนี้พ่อมาเป็นอุบัติเหตุนอนติดเตียงก็คือต้องหนักยางตั้งแต่แพมเพิร์สขึ้นไปพี่น้อง
หนักแล้ว
ตั้งแต่แพมเพิร์สขึ้นไปเลย
แต่ที่ตนก็
ยังถึงมาถือโควิดอีกพี่น้องเออแต่สงสารเนาะน้องบิวตี้
แม่น งานก็บ่ได้เฮ็ดเด้
<coughs> น้องบิวตี้คนไหนวะที่พี่น้องก็คือหลานบอสแพรวพราวที่เป็นแดนเซอร์เป็นหลานบอสเหมือนกันนะครับผมเป็นคนบ้านหินเหล็กไฟนี่แหละพี่น้องฝากพี่น้องไปให้กำลังแรงใจเพื่อนแน่ตามโพสต์ที่บอสบอสบิ๊กนะครับผมบอสแพรวพราวเป็นโพสต์ไปนั่นแหละพี่น้องนะครับผม
ลูกผู้เดียว ว่าสิเข้าไปเล่นนำอยู่ไร่เดียวก็สิเดิกบ่
มื้ออื่นค่อยไปก็ได้มื้อนี้มันดึกแล้ว
บ่เดิกดอก มื้ออื่นพู้นล่ะแต่
มื้อนี้มาคลิปเร็วๆยาวๆแล้วพี่น้องครับผมมาเตรียมนี่ครับเป็นจุดนี้อยู่ออฟฟิศนะครับผมออฟฟิศเป็นขายของนะครับผมเป็นพวกกาแฟเป็นอหย่างเนี้ยหลายอย่างมันวะ
แม่นครับเป็นกาแฟเป็นสบู่เป็นครีมเป็นมาส
กา กาแฟสบู่เป็นครีมเป็นมาร์กนาริตะเป็นโอ้หลายอย่างนะครับ ผมอยู่นี่ครับผม
เท้าชามิง
พาวชาวมิ่งนะครับผมนั่นเป็นห้องนะครับผมเป็นห้องที่เราจะไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้มีไลฟ์ก็มีเฉพาะมีแดนเซอร์ไม่มีนะครับผมมีผมมีนานา แล้วก็มีบอสทั้งสองนะผมเป็น
ก็สิเต้นก็สิตันแล้วเต้นอยู่ข้างๆร้าน
ว่าได้อย่าว่าให้เต้นชอบ
<laughs> ตอนนี้
ไอ้ตลกแล้ว
standby แล้วพี่น้องว่าได้แต่งหนาอย่างมากมายดอกรูปๆซื่อๆนะครับ นอนอยู่แตะบานหลายเริ่มสิอ้วนขึ้นขึ้นนี่แหละอยู่แตะบานหลายก็เริ่มสิอ้วนขึ้นขึ้นไม่ได้หยิบไอโฟนมาถ่ายเลยพี่น้อง <laughs> ถือถือโทรศัพท์เครื่องนี้มาถ่ายเอออะไรกันละ
มันสิเป็นหนี้พี่หนิงซื้อไอ้พวกนี้
อันยังอีกยังซื้อไอโฟนไปยัง
โอ้ยเล่นเกมถ่ายคลิปไปนั่นนะ
ถ่ายคลิป โอ้ยเล่นเกมไม่ประโยชน์ไปถ่ายคลิปซื้ออยู่
โอ้เจ้าเคยเห็นข่อยเล่นเกมบ่
เอาไม่ใช่ดังสนะ
มีโอ้ยบ่มีเฮ็ดหยังจักเที่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีหยัง
เป็นหยัง
มีแต่ถ่ายคลิปกับเบิ่งหนังโป๊
ว้าถ่ายคลิปเบื้องหนังโป๊พะนะพี่น้องเอ้ยจานอบ
โอ้โอ้ย
ซอจัง ซอจังไรยิ้มเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่เล่นซื่อดอกบ่ได้เว้าก็บ่ได้หัว
อืม
เจ้าก็แกล้งแต่ข่อยพี่หนิง
กลับบ้านพร้อมบ่
ฮะ
กลับบ้านทำบ่วันอาทิตย์ทำไม่ได้ไลฟ์สดวันอาทิตย์อีกกลับวันอาทิตย์
มันวันที่เท่าใดวะ
อื้อแกะเขียวให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ <laughs>
เจ้า อย่างนะ
เอานะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมวันนี้อยู่ที่ออฟฟิศของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมของบอสบิ๊กบอสแพรวพราวนะครับผมเตรียมจะไลฟ์สดค่ำคืนนี้นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มเปิด เพื่อจะขายตั๋วนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 11 ครับผมเป็น 100 บาทดูได้ 1 วันวันที่ 29 เราจะเป็นไลฟ์สดอ่าแบบเล่นสดนะครับผมแล้วก็จะมีการโชว์แบบไหน
วันที่
เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามนะผมว่าโชว์แบบไหนนะครับผมฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผม 29 นี้เจอกันแน่นอนครับผมสำหรับกลุ่มอ่ากลุ่มไลฟ์กลุ่มปิดของนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 11 ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจครับผม 100 บาทดูได้ 1 วันอ่ารายได้ส่วนหนึ่งนะครับผมเราจะอ่าต้องเราต้องให้บอร์ดชี้แจงอีกทีนึงครับผมแต่ว่าได้ยินข่าวจะเฮ็ดบุญเนาะ
การกุศล
อ่าเป็นงานกุศลอาจจะซอยทางด้านบุคลากรแพทย์หรือประมาณนี้พี่น้องนะครับผมรอติดบอร์ดอีกทีนึงแล้วกัน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมอ่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ